วันนี้นะคะบ้าน Bookworm เรามีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นมา อีกหนึ่งจะดาเครื่องนี้นะคะเป็น e-reader ยี่ห้อ Bigme รุ่น Inknote Color Plus Lite ชื่อยาวมากๆ Bigme เนี่ยเป็น e-reader เครื่องแรกในชีวิตของฝ้ายเลยนะ ไม่เคยใช้ยี่ห้อนี้มาก่อนเลย เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยมันหาซื้อไม่ได้อะเมืองไทยไม่ได้เอามาขายเนาะแต่ว่าตอนเนี้ยบริษัท e-reader Plus เขาเป็นตัวแทนนำเข้าแล้วก็จัดจำหน่าย Bigme ในประเทศไทยแล้วนะ ก็คือสามารถสั่งซื้อได้จัดส่งในประเทศไทยเลยแถมยังมีประกันยาวถึง 2 ปี ก็คือถ้าเกิดว่ามีปัญหาการใช้งานใดๆเกี่ยวกับตัวเครื่องนะคะ เราสามารถที่จะติดต่อศูนย์ไทยได้เลย เดี๋ยววิดีโอนี้เราจะมาแกะกล่องเจ้า Bigme กันนะคะ แล้วฝ้ายก็จะมารีวิวฟีเจอร์คร่าวๆแล้วกันนะว่า หลังจากที่ใช้งานมาแล้วประมาณเกือบๆ2อาทิตย์เนี่ยฝ้ายมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับ e-reader รุ่นนี้บ้าง ไปดูกันเลย
Packaging เข้ามาค่อนข้างหรูหราเลยนะคะ เป็นกล่องที่มี sleeve แล้วก็ใน sleeve เนี้ยมี 2 กล่องย่อย ซึ่งแน่นอนว่ากล่องหนึ่งก็จะเป็นตัวเครื่องนะคะ และอีกกล่องหนึ่งก็คือเคสที่เขาแถมมาให้ อุปกรณ์ที่มีมาให้ในกล่องนะคะ ก็จะมีปากกามาให้ 1 แท่ง แล้วก็ในกล่องสีขาวๆเนี้ยก็จะมีสายชาร์จที่เป็น USB A to USB C ในกล่องจิ๋วนี้นะคะ ก็จะมีหัวปากกาแถมมาให้ แล้วก็ที่เสียบสำหรับดึงถ่าน Memory Card นะคะ เครื่องนี้เพิ่มเมมได้นะ เครื่องนี้เขาเป็น e-reader จอสีขนาด 10.3 นิ้วนะคะ หน้าจอจะเป็นเทคโนโลยี kaleido 3 เขามีกล้องมาให้ด้วยนะ กล้องนี้ใช้ได้จริงนะคะ ปุ่ม power จะอยู่ทางด้านบนนะคะ ส่วนสีรูนี้ไฟคิดว่าน่าจะเป็นไมค์รูชาร์จแล้วก็ช่องใส่เมมเพิ่มจะอยู่ด้านล่าง ด้านข้างจะมีลำโพงแล้วก็ที่เอาไว้เสียบปากกา รุ่นนี้ความละเอียดขาวดำจะอยู่ที่ 300 ppi นะคะ สีอยู่ที่ 150 ppi CPU Octa Core 2.3 GHz RAM 4 GB ใครไม่เข้าใจว่าตัวเลขนี้คืออะไรก็ช่างมันค่ะ เอาเป็นว่าเครื่องแรงเครื่องเร็วแล้วกัน อีกอย่างหนึ่งที่ไฟชอบมากเลยก็คือเขาแถมเคสมาให้เลยทุกคนเราไม่ต้องไปซื้อแยกนะคะ เป็นเคสแม่เหล็กที่ติดแน่นแบบแน่นมากๆ ดูแล้วกันว่าขนาดจับเขย่าจับคว่ำยังไงมันก็ไม่ร่วงนะคะ ฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าเวลาใส่กระเป๋ามันจะไม่หลุดออกมาจากเคสแน่นอน ปกติถ้าอ่านอยู่บ้านไฟจะไม่ได้ใส่เคสนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนัก เครื่องนี้เป็นระบบปฏิบัติการ Android นะคะ เขาจะมี Google Play Store มาให้เลย ฉะนั้นเราสามารถที่จะล็อกอินแล้วก็ดาวน์โหลดแอปต่างๆ ในนี้ได้เลยไฟลองดาวน์โหลดแอปมาประมาณ 2-3 แอปนะคะที่เป็นแอปยอดนิยมที่สำหรับใช้ในเครื่อง e-reader แน่นอนว่าหนึ่งในนั้นจะต้องเป็นเมปอยู่แล้วนะ เอาไว้อ่านนิยายนะคะ การแสดงผลก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็น text ธรรมดาเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วอ่านได้สบายๆ แต่ถ้าเป็นเว็บตูนล่ะ เอาจริงๆ ส่วนตัวฝ้ายไม่ค่อยได้อ่านการ์ตูนนะคะ แต่เพื่อสำหรับการรีวิวฝ้ายก็ลองโหลดมาให้ทุกคนได้ดูกันว่าการแสดงผลของเว็บตูนเนี่ยมันเป็นยังไง เท่าที่ลองเล่นดูฝ้ายว่ามันโอเคเลยนะคะ สีสันสวยงามแล้วก็มีความลื่นไหลมากๆฝ้ายลอง scroll หน้าให้ดูนะคะ อันนี้คือความเร็วจริงๆนะ ไม่ได้มีการเร่ง speed แต่อย่างใด สายเว็บตูนจะต้องชอบในสิ่งนี้นะ ดูสิทุกคนมันลื่นไหลมากๆ ไม่มีการกระตุก ไม่มีความ lag ใดๆเลย ส่วนเรื่องสีมันสู้หน้าจอมือถือไม่ได้อยู่แล้ว แต่ก็ถือว่าไม่แย่นะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดู YouTube กันบ้างนะคะ ว่าถ้าเราเปิดวิดีโอเนี่ยคุณภาพของวิดีโอมันจะเป็นแบบไหน
แบบที่มันน่ารักน่ารักเราก็เปลี่ยนได้ แล้วก็แค่เพิ่มฟอนต์ลงไปในเครื่อง นะคะทีนี้เราก็จะได้ฟอนต์ที่มันแบบน่ารักชวนให้อ่านละเห็นปะอันเนี้ยคืออะไรที่หนังสือเล่มทำไม่ได้
เอาจริงๆไม่แย่นะ ถือว่าโอเคเลยนะคะแล้วเครื่องเนี้ยเขาชื่อรุ่นว่า Inknote ถ้าจะไม่พูดถึงโน้ตก็คงจะไม่ได้ ในเรื่องของประสบการณ์การเขียนเนี่ยไฟยอมเลยนะ เครื่องเนี้ยคือดีที่สุดเท่าที่เคยมีเครื่องที่เขียนได้มาเลย เมื่อปีที่แล้วตอนที่ไฟได้ Kindle Scribe มานี่ว้าวมากนะ พอมาเจอเครื่องนี้ว้าวกว่าทุกคน ความรู้สึกในการเขียนอะมันเหมือนกับใช้ดินสอเขียนบนกระดาษจริงๆเลย แต่ว่าไฟไม่มีเครื่อง Remarkable นะคะ ไม่เคยลองเขียนบนเครื่อง Remarkable ซึ่งหลายๆ คนบอกว่าที่สุดของการเขียนอะก็คือต้อง Remarkable เนี่ยแหละ แต่เอาเท่าที่มีตอนเนี้ยเครื่องที่ไฟเขียนได้ทั้งหมดที่มีอยู่ตอนเนี้ยเครื่องเนี้ยเลิศสุด ฟีเจอร์ถัดมานะคะ ที่ไฟรู้สึกว่าชอบมาก ๆ เลยก็คือ Meeting Record อันเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่เข้าประชุมบ่อย ๆ มาก ๆ
Through my manner of speaking, I will make it seem like I do. Like what I am saying is brilliant. And maybe, just maybe, you will feel like you've learned something.
อย่างที่เห็นในคลิปนะคะก็คือเขาสามารถที่จะ transcribe บทพูดคำพูดต่างๆ ในที่ประชุมได้ หรือว่าเวลาที่เรากำลังนั่งเรียนเลคเชอร์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็สามารถที่จะกด record ให้เขา transcribe lecture แล้วก็จดโน้ตตามไปด้วยได้คือมันเจ๋งมากทุกคน แต่มันยังมีข้อจำกัดอยู่นะคะ เพราะว่ามันใช้ได้แค่ภาษาอังกฤษ แล้วก็รู้สึกว่าจะภาษาจีนมั้งเพราะว่าไฟเคยลองใช้กับภาษาไทยแล้วมันไม่ได้ อีกแอปหนึ่งที่อยากจะนำเสนอนะคะก็คือ AI Assistant แอปนี้เขามีมากับเครื่องเลยนะคะ มันจะคล้ายๆกับ Chat GPT อะทุกคน เราสามารถที่จะพิมพ์แชทพูดคุยกับ AI ได้นะ อย่างนี้ไฟพิมพ์ถามไปว่าเครื่อง e-reader คืออะไร แล้วเขาก็จะมีคำตอบมาให้ หรือจะให้เขาอ่านให้ฟังก็ได้
An e-reader, or electronic reader, is the portable electronic device designed primarily for reading digital versions of books.
AI คนนี้เขามาจากจีนนะคะ ก็จะมีติดสำเนียงจีนนิดหน่อย แล้ววันนี้คือเจ๋งมากอะ่ะ มันคือ AI Draw เราสามารถที่จะใส่prompt เข้าไปว่าอยากจะให้เขาวาดรูปอะไรเนาะ แล้วเขาก็จะมีรูปภาพขึ้นมาให้เลย อย่าง prompt ที่ไฟใส่อันนี้นะคะ ไฟบอกว่าให้เขาวาดรูปหนอนใส่แว่น แล้วก็กำลังอ่านหนังสืออยู่ข้างๆกองหนังสือหน่อยได้ไหม มันก็จะได้มีความเข้ากับชื่อของช่องเนาะ BookWormTellstory หนอนหนังสือเอยใดเอยใช้เวลาแป๊บหนึ่งเขาก็ generate รูปมาให้นะคะ ตอนที่เปิดรูปขึ้นมาก็ แอบช็อกไปแป๊บหนึ่งนี่คือหนอนหนังสือแบบใด bookworm แบบใด ลองมาดูในส่วนของกล้องมั่งนะคะ อันนี้ฟลองเซลฟี่เป็นกล้องหน้าดูนะ ด้านซ้ายมือจะเป็นการแสดงผลจากจอของเครื่อง Bigme นะคะ ส่วนขวามือจะเป็นรูปเดียวกันนะ แต่ว่าไฟเอามาลงในมือถือ ส่วนรูปนี้จะเป็นจากกล้องหลังนะคะ รูปที่ได้ก็จะให้ความรู้สึกแบบ retro มีความวินเทจเหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มอะไรประมาณนี้
และนี่ก็คือการรีวิวแบบคร่าวๆนะคะ ของเครื่อง e-reader ยี่ห้อ Bigme รุ่น Inknote Color Plus Lite ชื่อยาวมาก ใครมีคำถามสงสัยเพิ่มเติมหรือว่ามีอะไรจะพูดคุยกันก็พิมพ์ลงมาในคอมเมนต์นี้ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ในช่อง BookWormTellstory เพื่อเป็นกำลังใจให้ไปทำวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะ บาย